สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับวันนี้พบพ้อกับบ่าวโทนครับ อยู่ที่ห้วยชะลังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เป็นบรรยากาศการเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ พี่น้อง บ่มีแดดนะครับ แล้วก็มีลมลมอวยนะครับ พี่น้องตอนนี้คือลมอวยแล้วนะครับ ปกติลมจะไปฝั่งพุ่นนะครับ ตอนนี้ลมมาทางนี้แล้วนะครับ ลมก็อวยแล้ว แดดก็บ่มีนะครับ แต่ว่าการทำมาหากินของ ชาวบ้านแถวนี้นะครับก็ยังทำมาหากินเหมือนเดิมครับหมู่บ้านบ่าวโทนพาไปเบิง การตกปลา ของตาท่านหนึ่งนะครับ โดย ใส่เบ็ด ลอก ตีเหยื่อห้ำนะครับ ตะกร้อเหยื่อห้ำนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิงคุณยายอีกท่านนะครับ โดยการ ใส่เบ็ด เหยื่อไส้เดือนนะครับ ตกปลาแบบโบราณ แบบสมัยเก่า เบ็ดคันไม้ไผ่ นี่ ตกเลาะฝั่ง ทุ่นลอยใส่รองเท้าดาวเทียมนะครับ <laughs> เหยื่อไส้เดือนนะครับ ใช้เหยื่อไส้เดือน นี่คันไม้ไผ่ครับ
บ่ค่อยตอดบ่ค่อยกิน
วันนี้บ่ค่อยมื้อนี้บ่ค่อยกินยายวะ สี่คัน ตก ตกแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาน้อยนะครับ เพราะว่า ตกเลาะฝั่ง โดนๆจะมีไซใหญ่หลงมา จักเทื่อนะครับ สิได้พ้อ นี่น้ำตื้นๆแบบนี้แหละครับ คือแหล่ง ตกปลานะครับ ทุ่นลอย โดยการใช้รองเท้าดาวเทียมนะครับ สังเกตรองเท้ายายครับ รองเท้ายายก็บ่แม่นตัดไปเฮ็ดทุ่นลอยบ่
ลูกชายตัด
<laughs>
อืม
โอ้ยดีแล้วครับ
เห็นบ่
รองเท้ารองเท้ามันมันเลยมันเลยเท้าเข้าไปนะก็เลยตัดออก <laughs> เอามาเฮ็ด
ตัดออกเฮ็ดบ่ความเล็ดนี่
เอามาเฮ็ดทุ่นทุ่นลอยเบ็ด <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานยายมื้อนี้ครับ พอได้ครับ พอได้กินแลงนะ พอได้แล้วมื้อแล้วสองคาบสามคาบอยู่เด้ครับ ดีกว่านั่งอยู่บ้านซื่อๆยายว่า เบ็ดซื้อมาเทื่อหนึ่งก็ตกได้ด้นนะครับ เพราะว่าคันเราก็ใช้คันไม้ไผ่รอกก็บ่มีนะครับ แล้วก็มานั่งอยู่ริมห้วยจั่งซี้ล่ะครับ บ้านก็อยู่บ่ไกลครับนี่เข้าไปนี่ เข้าไปนี่ครับหมู่บ้าน นี่คือผลงานมื้อนี้ครับ โอ้นี่ครับ มีปลานิลตัวส่ำฝ่ามือครับ หลุดมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปลากานะครับ ปลาขาว ปลาขะแยงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากานะครับพี่น้อง นี่ นี่คือผลงานของคุณยายวันนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ อันนี้นี่ไปแพทอดกรอบๆนะพี่น้อง นี่เขาท่านะครับนี่ ซื้อกันหลายบาทอยู่เด้อนี่ นี่ คุณยายมา เห็นเรื่อยครับบ่าวโทนขี่รถมา แถวนี้บ่ได้เห็นยายเพิ่นมานั่งตกอยู่โค้งนี่ตลอดนะครับ นี่ ห้วยมันจะเป็นโค้งนะครับตรงนี้ นี่ โค้ง ยายเพิ่นสิมานั่งตกอยู่โค้งนี้นะครับ นี่ หย่อนไปข้างๆผักนะครับ นี่ผักกระเสกหญ้าพุ่มหญ้านี่ หย่อนทุ่นหย่อนเบ็ดลงข้างๆจั่งซี้นะครับ หย่อนฝั่งนี้แล้วก็ข้ามไปหย่อนฝั่งพุ่นบัดนี้ พุ่น ยายเพิ่นสู้แฮงครับ คุณยาย บ้านกะแมดครับ บ้านนี้พูดเขมรนะครับ คุณยายละเก็บจากฝั่งพุ่นแล้ว คือเขาไปกินข้าวเที่ยง เอ้ยคักขนาด มี มีเก๊กรอใส่กล่องพร้อม ธรรมดาเด้อ เด็กน้อยวัยรุ่น เด็กน้อยบ้านกระแมดนะครับ บ้านนี้บ้านกระแมดนะครับ บ้านนี้เว้าเขมรนะครับ ขึ้นไปหันบ้านทุ่ม บ้านโพ เว้าลาวนะครับ บ่ห่างกันนะครับพี่น้อง กิโลเดียวครับ พูดกันคนละภาษานะครับ บางหมู่บ้านข้ามฝั่งทางซื่อๆก็มีนะครับ ฝั่งทางหนึ่งเว้าส่วย ฝั่งทางหนึ่งเว้าลาวก็มีนะครับ พอแล้วบ่ครับ
เออตอนบานน้องสีขาวละ
หิวข้าวแล้ว <laughs> ยายหิวข้าวแล้วยายกลับบ้านไปกินข้าวแล้ว ได้ ทอด กินสองขาบสามขาบเลยเด้อ ปากกา นี่ ต้องใจเย็นจริงๆนะครับพี่น้องคนที่ตกเบ็ดแบบนี้ได้นี่
โอ้ยตกเบ็ดขันใจบ่เย็นไม่ได้กินดอก
หย่อนลงข้าวหนึ่งก็โอ้ยบ่ตอด โอ้ยจักไปใส่เบิดหนี <laughs> บ่ได้กิน <laughs> ต้องใจเย็นนั่งถ่าไปเรื่อยๆ
ตกเบ็ดเนี่ยขันใจบ่เย็นมันไม่ได้กินดอกยังวะ
ครับ นี่คุณยาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามา เลาะเบิ่งคุณยายตอนตก นั่งตกแล้วก็ตอนปลากินให้เบิ่งนะครับว่า ลักษณะการกินเบ็ดแบบนี้ปลามันตอดแล้วมันกินแบบใดนะครับ ทุ่น รองเท้าดาวเทียม นี่คันไม้ไผ่นะครับเบ็ดคันไม้ไผ่
ตัวน้อยๆมันยังมันถือตัวใหญ่ๆสิให้
<laughs> ปลานิล ปลานิลธรรมชาติ
ปากกา
ปากกา
ทำไมปลานี่ปากกา
อันนี้อันนี้กับปากกาป่ะครับ
เออ
ป้า
ไม่ใช่ปากกา
ผมว่าเป็นปลานิลไหม
<laughs> ปากกา
โอ้ย
ไตรกันตรับเขมร เขมรคือว่าไตรกันตรับ
ไรกันตรอบ
อืม
<laughs> ไรกันตรอบผมเห็นผมก็ว่าปลานิลเลยแล้ว ผม <laughs>
ตัวนี้มันตัวขาว
คักขนาดครับ นี่แหละครับพี่น้องธรรมศาสตร์ทำมาหากินไปเรื่อย ประหยัดค่ากับเขาวนะครับ เอาเงินไปใส่ประโยชน์อย่างอื่น
แล้วเพียงใบ เขาใบสองหรอบอกนี่
นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง คุณตา ตก เหยื่อห้ำนะครับอยู่หัน มื้อนี้หมานบอเมื่อวานหมานคัก ในคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สมีสก่อนนี่พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ว่าว่ามันคนตกเหนือฉลาด
สวัสดีครับ
อยู่คุกใหม่
นั่งอยู่หัน
แล้วมันได้รักใจดู